เบื่อไหมกับชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยมลพิษ ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อม วิธีจัดการมลพิษทั้งทางน้ำ อากาศ ดิน และเสียง สุขาภิบาลอาหาร เข้าใจหลักการและวิธีการควบคุมอาหาร
อยากเรียนรู้วิธีปกป้องโลกของเราให้สวยงามและยั่งยืน มาเลยมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อม วิธีการจัดการมลพิษ ทั้งทางน้ำ อากาศ ดิน และเสียง สุขาภิบาลอาหาร เข้าใจหลักการและวิธีการควบคุมคุณภาพอาหาร การวิเคราะห์ผลกระทบของโครงการต่างๆ ต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งยังมีห้องปฏิบัติการอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ปีที่ 1 เรียนรู้วิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ปีที่ 2 เรียนรู้รายวิชาพื้นฐานในงานสาธารณสุข อนามัยสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น อาชีวอนามัยและความปลอดภัย ระบาดวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อม การบริการงานสาธารณสุข และการปฐมพยาบาล ปีที่ 3 เรียนรู้รายวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานอนามัยสิ่งแวดล้อม การจัดการน้ำ น้ำเสีย ขยะมูลฝอย ของเสีย การจัดการอากาศ สุขาภิบาลอาหาร การประเมินผลกระทบสุขภาพ สิ่งแวดล้อม การจัดการแมลง สัตว์นำโรค และเหตุรำคาญ ปีที่ 4 เน้นรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานจริง เช่น การทำวิจัยในงานอนามัยสิ่งแวดล้อม การเตรียมฝึก และออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อฝึกทักษะ และเตรียมพร้อมไปใช้ในการทำงานจริง
สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อม เป็นสาขาที่มีวิชาชีพควบคุม คือสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จบไปมีงานรองรับอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการสุขาภิบาล นักวิชาการสาธารณสุข ผู้ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ และอีกหลากหลายอาชีพค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ